ความแตกแยกเนี่ยทำให้ตัวจิบหายตายโหงกันทันที ความแตกแยกเคยได้ยินในประวัติของพวกคุณคงจะได้เรียนเรื่องนี้ เขามีนิทาน คำว่านิทานเนี่ย เคยได้ยินบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้เป็นเรื่อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้หลวงพ่อฟัง งูตัวเดียว มีหัวกับหาง หัวกับหางทะเลาะกันวันหนึ่ง เคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยิน งูตัวเดียวผิดกันได้เถียงกันได้ทะเลาะกันได้หัวกับหาง หัวก็ว่าเคยเป็นผู้นำใหญ่แล้ว กูนำมึงมาทุกวันทุกวัน วันนี้กูไม่ไปกับมึงนะไอ้หางก็ไม่ไปกับหัวนะ มันทะเลาะกันขึ้นมา หัวกับหางงูตัวเดียวทำไมทะเลาะกันได้ แล้วก็คิดเอาเอง เนื่องจากเราไม่ได้ดูตัวเรานั่นเอง เราไม่ได้มองทะลุลงไปถึงจิตใจคือมันเร็วเกินไป ถ้าพูดตามภาษาสมัยใหม่ที่หลวงพ่อพูดไม่เป็น หลวงพ่อพูดเป็นแต่ภาษาที่หลวงพ่อเคยได้ยินได้ฟังมา พ่อแม่เคยเล่าให้ฟัง วันนี้ก็หางก็ไม่ไปกับหัวบัดนี้อ้าวมึงไปกูไม่ไปถ้ามาให้กูนำนะ เอาเธอจะนำได้ทำไมเธอไม่มีหัว ไม่มีตาไม่มีหูเดินได้ทำไมเนี่ยอ้าวมึงไม่ให้กูนำกูก็ไม่ไปกับมึง ก็เถียงกัน เอ๊ะเธอไม่มีตาจะเดินได้ทำไมเนี่ย มึงไม่ให้กูนำกูก็ไม่ไปกับมึง มันเอาหางไปเกาะต้นไม้ไว้พันกับต้นไม้ไว้เอาหางเกี่ยวต้นไม้นะเคยรู้ไหม ใครใครเคยรู้ เอาหัวเกี่ยวไม่ได้นะเอาหางเกี่ยวต้นไม้ เอาหางเกี่ยวต้นไม้ พอดีหางมันเกี่ยวต้นไม้แล้วหัวมันก็ไปแล้วไปมันก็ไปไม่ได้นะหางไม่ไปด้วย มันเข้าใจไหมที่หลวงพ่อพูดเนี่ย คิดให้แน่นอนนะ พอดีหางไม่ไปหัวมันก็ดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่มันก็หิวเข้าทุกวันทุกวัน หิวเข้าเนี่ยไม่ได้ไปแล้วเมื่อไม่ได้ไปมันก็หิวท้องมันหิวมันไม่ได้กิน ไม่ได้กินมันก็โกรธแล้วบัดนี้หัวมันก็โกรธแล้ว มันไม่อยากตายมันก็โกรธขึ้นมานะ มึงทำไมไม่มึงทำไมจะไม่ให้กูไปเลยกูไม่ไปกับมึงมึงจะไปกับไปที่หัว กูไม่ไปนะหางมันไม่ยอมไปไม่ปล่อยไปเลยอ้าวบัดนี้ก็มันหิวเอามึงจะพากูไปก็ไปบัดนี้เอากูยอมมึงอ่ะ มึงให้กูไปกูก็ไปเลยมันก็มาหางก็ไป พอดีหางมันแก้ออกจากหลักแล้วมันก็เดินไปเอาหางไป หางก็นำหัวไป หางมันไม่มีตานะ เข้าใจไหม ไม่มีตาไม่มีหู หางก็แหลมไปมันก็พาหัวไปหัวก็ค่อยตามหางไป มันไปเจอกับกองไฟ พอดีกองไฟมันลุกอยู่หางมันไม่รู้เนี่ยมันไม่มีตา แต่มันอวดดีหางมันอวดดีแต่มันไม่เคยมีตาเลย หูมันก็ไม่มีเสียงไฟลุกวืบวืบอยู่มันก็เข้าไปแล้วมันก็พาหัวเข้าไปมันก็เดินไปเดินไปหางมันตามไป กองไฟมันเดินไปไม่ไหว มันกองใหญ่กองไฟ ผลที่สุดหางมันดึงหัวเข้าไปตายทั้งหัวทั้งหางเลย หัวก็ตายหางก็ตาย อันนี้นะให้เราเข้าใจเอาไว้ ดังนั้นอยากให้มีระเบียบเรียบร้อยถ้าเราไม่มีระเบียบเรียบร้อยแล้วผมรู้นั้นจะพาเราพินาศฉิบหายไป อันนี้ก็เหมือนกัน ที่หลวงพ่อนำมาพูดเนี่ยผมรู้นั่นถ้าผิดไปจากคำผมรู้ ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้แล้วมันก็คุ้มครองใจเราก็ไม่ได้ที่ว่าหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรมเนี่ย คือเราไม่มีความละอาย เราทำเราพูดเราคิดอะไรเราไม่ค่อยมีความละอายถือว่ามีความรู้นี่บางคนแต่ไม่ใช่พวกเรานะ ที่หลวงพ่อเคยเห็นมา เดี๋ยวนี้ ลูกไม่เคยฟังความพ่อความแม่มีแล้ว ลูกศิษย์ไม่เคยฟังความครูบาอาจารย์ก็มีแล้วแม้ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันไม่เคยฟังความลูกศิษย์ก็มีแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้น ไม่เคยเชื่อถือกันเลยคือใช้ตามอารมณ์วูบวาบทีเดียวเท่านั้น ผลที่สุดทั้งสองทางในจมด้วยกันทั้งหมดเหมือนกับหัวงูกับหางงูนั่นเอง ดังนั้นเราทำอะไรพูดอะไรต้องอาศัยคำสอนของ พระพุทธเจ้าจริงๆถ้าเราไม่อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว เราจะมีทุกข์ตลอดไป แม้ชีวิตของคนนี้เกิดมา เป็นคนทั้งชาตินี่แหละ ถ้าหากชีวิตมีทุกข์แล้วจะมีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความทุกข์มันก็ไม่ได้มีแต่เราไปทำให้มันทุกข์ขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้เราเข้าใจอย่างนี้ให้เราเข้าใจจริงๆแต่ความทุกข์ไม่มี หลวงพ่อเคยพูดบ่อยๆแล้ว อาจารย์สุศรีอาจจะได้ยินบ่อยนะ ได้ยินบ่อยนะกับคุณอุมาพรเนี่ยจะได้ยินหลวงพ่อพูดแล้ว คุณก็คงจะได้ยินบ่อยนะ ความทุกข์ไม่มี แต่เราไปสร้างความทุกข์ขึ้นให้มันมีขึ้นมาเพราะเราไม่เคยดูใจเรา เอ๊ะเราจะทำลงไปเนี่ย มันจะเหมาะสมกับเราไหม เราไม่ได้คิดเรื่องนี้ อยากให้เราคิดเรื่องนี้ให้มากเรื่องนี้ อย่างที่วันนี้ก็ถามหนูไปทำงานในบริษัทเลยไหมอันนี้ หนูอยากไปเป็นครูที่ไปสอนนักเรียน แล้วไปสอนนักเรียนคงจะสบายกว่าทำงานในบริษัทอันนี้มันคิดวูบขึ้นมา เมื่อคิดวูบขึ้นมาตัดสินปุ๊บไปเลยนี่มันไม่ได้ เราต้องคิดว่าทำงานในบริษัทนี่เป็นยังไง เมื่อเราเอาไปเป็นครูนี่เป็นยังไงเราต้องคิดอันนี้ เราทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านก็ทำให้มันสบายสบาย เมื่อเราจะออกจากบริษัทห้างร้านนี้ไป เราจะไปเป็นครูก็ไปเป็นอย่างสบายสบายนี่เอง เนี่ยหลวงพ่อเคยเป็นอย่างนั้น ถ้าเราทำงานในบริษัทห้างร้านมีความทุกข์อยู่แล้วไปเป็นครูก็จะทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะเราไม่รู้ อันนี้ให้เราระวังดีๆให้กลัวบาปจริงๆบาปแล้ว อันอยากหนีจากบริษัทก็บาปแล้วอยากหนีจากครูก็บาปแล้ว นะพูดเรื่องนี้อาจารย์สุศรีหรือใครๆก็ตามเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหลวงพ่อเคยได้ยินคนไปพูดอะไรกับหลวงพ่อหลวงพ่อจำได้ <laughs> คุณก็เคยพูดเนี่ย <laughs> คุณทวีเกียรติเนี่ยก็เคยพูดเหมือนกันนะทำอันนั้นดีหลวงพ่อไม่เคยพูดอย่างนั้นแต่นี่ให้คิดให้ดีเพราะเรารักกัน ไม่ใช่รักอะไรคือว่าเราคิดถึงว่าชีวิตทุกชีวิตเหมือนกับชีวิตของเรา พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จักชีวิตของเรากับชีวิตของคนอื่นนะ ดังนั้นชีวิตของเราจริงๆเนี่ยมันไม่เคยมีทุกข์เลย อันที่ทุกข์นั้นไม่ใช่ชีวิตของเราไม่ใช่จิตใจของเรา อันจิตใจของเราจริงๆเนี่ยมันไม่ทุกข์จริงๆลองมองไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยสภาพเดี๋ยวนี้เนี่ย เอาคุณเป็นยังไงเดี๋ยวนี้จิตใจ เฉยๆ เอาคุณทำไมเป็นยังไง เฉยๆอ้าวเป็นยังไงหนู เนี่ยลักษณะชีวิตของเราเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดมาแล้ว เราหลุดจากท้องแม่มามันเป็นอย่างนี้ตลอด อันที่เราไปทำงานนะไม่พอใจมีไหม เนี่ยนี่ไม่ใช่ชีวิตของเราอันนั้นมันทุกข์ เราต้องดูลงไปที่ตรงนี้ทีเดียว เราดูไปที่ตรงนี้แหละเอ๊ะ มันทุกข์ขึ้นมาเพราะเรื่องอะไรมันคิดขึ้นมา อันที่มันคิดวูบขึ้นมาเราไม่เคยดูไม่เคยเห็นวันนี้ก็มีหลายคนหลวงพ่อ เดินไปให้ดูความคิดตัวเองบางคนยังไม่เข้าใจเรื่องความคิด แต่พวกท่านเนี่ยเป็นนักศึกษาเรียนมาดี เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาแล้วก็ต้องมีความรู้ดีแล้ว แต่เรายังไม่เคยดูที่ตรงนี้ อันนั้นมันเป็นเครื่องประดับเหมือนกับแหวนกับเพชรนี่นะมาประดับนิ้วก้อย ไม่ได้ต้องประดับนิ้วนางเนี่ยหน้าที่ของมัน บัดนี้ผมรู้แล้วนะต้องมาประดับเนื้อประดับตัวนี้ได้ แต่เรื่องจิตใจเนี่ยมันต้องเอาธรรมะไปประดับมัน ต้องหาเครื่องประดับมันจริงๆเรื่องธรรมะ คำว่าธรรมะเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็นตัวหนังสือก็ไม่ใช่เป็นตัวหนังสือ หรือจะเป็นพระพุทธรูปก็ไม่ใช่ตัวพระพุทธรูป หรือจะเป็นพระพุทธเจ้าในประเทศอินเดียก็ไม่ใช่ ธรรมะคือตัวผู้คนนะคือธรรมะ เราว่าทำดี ทำดีก็คือคนทำ ทำชั่วก็คือคนทำ ทำดีใครทำแต่ร่างกายนี่มันใช่มันทำมัน ร่างกายไม่ได้ทำคือใจมันทำใจมันสร้างออกมาให้ร่างกายทำคือให้รูปทำ อย่างที่หลวงพ่อพูดเดี๋ยวนี้ก็ใจมันสร้างให้หลวงพ่อพูด ให้มันเอาคำพูดนี้มาพูดให้คนฟังนั่นเองเดี๋ยวว่าเราเคยเห็นใจเราไหม เราไม่เคยมองลงที่จิตใจจริงๆหลวงพ่อเองอันเนี้ยหลวงพ่อพูดความจริงใจ หลวงพ่อมาเกิดมาจากท้องแม่มา อายุ46ปีหลวงพ่อจะมาเห็นใจหลวงพ่อเอง หลวงพ่อไม่เคยดูจิตดูใจมีแต่คิดวูบจะคิดเมื่อไรเวลาใดหลวงพ่อไม่รู้เลย สมมติอยากสูบยาหลวงพ่อสูบไปเลย อยากกินเหล้าหลวงพ่อก็กินไปเลย อยากไปเล่นหลวงพ่อก็ไปเลย อยากไปอะไรไปอะไรมันคิดขึ้นมาวูบเดียวไปกับมันเลย อันนี้คือว่าเราไม่มีความละอาย เราต้องดูมัน ดูมันให้มันเห็นมัน มันคิดขึ้นมาเราต้องมองต้องดูต้องรู้ มันจะทำอะไรมันใจมันสั่งขึ้นมาเพราะว่าทิฏฐิ ทิฏฐิมานะอะไรหลายเรื่องคือมานะคือถือเนื้อถือตัวทิฏฐิแปลความเห็น คือมันเห็นไปแล้วมันไม่ถูกต้องคือมันเห็นความเห็นชอบเห็นชอบกับเห็นถูกต้องคนละคำกันนะ เห็นชอบ ขณะเห็นชอบเนี่ยเห็นชอบใจ บางทีอาจจะชอบกิเลสก็ได้ บางทีอาจจะชอบใจก็ได้อันถูกต้องเนี่ยมันถูกและไม่ผิด อย่าให้มันถูกต้องตามกิเลสคือมันถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าชอบก็มันชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าให้มันชอบใจทางที่ผิด